เริ่มยังครับ
เอาก็เริ่มเรียนรู้กันเป็นสัปเหร่อนี่เด้บัดเธอเคสเตียงนอนลงมานี่
ครับฮะ
นอนลงมาเป็นศพ นะพอสิว่าสู่ฟัง ใครมีคนตายในบ้านก็ไปแจ้งตายเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเขาต้องไปอาบน้ำ
เป็นหยังคือต้องไปแจ้งตายครับ
เอา ก็ตอนเกิดเขาก็ยังแจ้งเกิดมาตายเขาก็ต้องไปบอกเขานั่ง วันนี้ว่าแจ้งตายแล้วก็ไปเบิ่งกับญาติพี่น้องเขาว่าเขาอาบน้ำอาบในศพแนวใด แต่งตนแต่งโตให้ศพให้สวยงามก็จังบรรจุศพลงโลง บัดนี้การบรรจุศพลงโลงมันสิมีพิธีกรรมยิบย่อยอยู่ คาถาในนั้นน่ะ พอเขียนไว้แล้ว สวดแล้วสามมื้อ ก็เอาไปวัดเอาไปเผา พอเราก็เก็บอัฐิมันก็ขึ้นอยู่กับญาติพี่น้องเขาเราว่าสิเก็บอัฐิไว้แนวใดเอาไปลอยอังคารบ่หรือว่าเก็บไว้บ้านก็แล้วแต่เขา แต่ว่ามันก็จบสิ้นหน้าที่เขาล่ะจบส่ำนั้น
ตามที่ลุงศักดิ์ในหนังสัปเหร่อได้บอกไว้ในหนังล่ะครับคุณผู้ชม ถ้ามีคนตายในบ้านหรือนอกบ้าน ก็ต้องให้เจ้าบ้านหรือผู้พบศพ แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนของสัปเหร่อเองนั้น ก็เตรียมทำพิธีศพ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำศพ แต่งศพให้สวยงาม และบรรจุลงโลง และนิมนต์พระสงฆ์มาสวดบทสวดทางพระพุทธศาสนา เพื่ออุทิศกุศลให้ผู้ตายที่บ้าน โดยทั่วไปก็จะจัดขึ้น สาม คืน ห้า คืน หรือ เจ็ด คืน ขึ้นอยู่กับความสะดวกของครอบครัวครับ แล้วจึงทำพิธีเคลื่อนย้ายศพไปที่วัด และทำพิธีเผา หลังจากนั้นก็เก็บอัฐิไปลอยอังคาร เป็นการคืนร่างกายสู่ธรรมชาติ หรือเก็บไว้ที่บ้าน เสมือนให้บุคคลอันเป็นที่รักไว้ใกล้ตัว ซึ่งนิยมเก็บไว้ในโกศขนาดเล็ก สามารถนำมาบูชา และทำบุญได้สะดวกนั่นเองครับ
ซึ่งอาชีพสัปเหร่อก็เป็นอาชีพที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากๆใช่ไหมคะคุณพ่อเป็นคนที่มีความศรัทธาเนาะในการทำพิธีศพเนาะคุณพ่อ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ผีตายโหงไว้ความนาก่อนจังเผาเอาจับจับขาแม่แม่ประคองหัวลูกก็ได้เอานับหนึ่งสองสามมา
อืมครับ
เขาบ่ได้ให้หยิบให้กันได้นี่ สิมาแซงให้กันตายซั่นบ่เออหยิบเองก็ได้
อืม คนอุตส่าห์มีน้ำใจไหม
ค่ะแล้วการส่งต่อดอกไม้จันทน์ล่ะคะคุณพ่อเขาบอกว่ามันไม่สมควรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องคือแบบก็มีทำกันนะ
อืม
แต่มันไม่ถูกต้องนะ
อืม
เออ ส่งต่อบอก เอามาให้กูหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้
ค่ะ เพราะอะไรคะคุณพ่อ
แล้วจับจับมาก็ยื่นให้กันไม่ได้อีกนะ
อืมเขามีความเชื่อยังไงคะ
ต้องตัวใครตัวมัน
ว่าทำไมถึงไม่ให้ส่งต่อ
ความเชื่อคือว่ามัน ทำไปแล้ว มันไม่ได้กุศล
อ๋อ
เออสำหรับผู้ที่ตาย
ค่ะ
เอาเด้อวานกาละพึกเด้อบัดนี้เด้อ
คุณพ่อคะแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่หนูเห็นเขาจะมีการหว่านกาลพฤกษ์ในงานศพ
เขาต้องโปรยทาน
โปรยทานใช่ไหมคะ
โปรยทานแต่ ชาวบ้านเราเรียกว่าการพึก
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาเรียกว่าโปรยทานนะคนไทยนะ
ค่ะ อ๋อ
บางบางคนก็โปรยไปตามถนน
ค่ะ
จนถึงเมรุป่าช้า
ค่ะ
บางคนก็ไปโปรยทานที่เมรุ
อืมจริงๆก็มีอีกหลายฉากเลยนะคะที่หนูยังไม่รู้เนาะหนูก็เลยอยากจะให้คุณพ่อนี่พาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะตัวนี้จะเป็นพิธีการโยนไข่ค่ะคุณพ่อ
ไปพาไปดูสถานที่จริงเลย